ตลอดระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้จัดสรรที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรแล้วกว่า สองจุดเก้าหก ล้านราย เนื้อที่รวม สามสิบหกจุดสี่สี่ ล้านไร่ สปก.ได้ให้ความสำคัญและมุ่งมั่นในการสร้างความเท่าเทียมในการมีที่ทำกิน และลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรมาโดยตลอด และบริหารจัดการพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการร่วมกันขับเคลื่อนงานของสปก.ให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการดำรงชีวิตของเกษตรกร ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาแหล่งน้ำ และระบบกระจายน้ำในเขตปฏิรูปที่ดินสร้างบ้านพักอาศัย พร้อมไฟฟ้าให้กับเกษตรกรในพื้นที่ นอกจากนี้สปก.ยังสนับสนุนแหล่งเงินทุน สินเชื่อ กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้เกษตรกร นำไปต่อยอดพัฒนาพื้นที่ และอาชีพของตน โดยเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีรายได้หลักจากการทำเกษตรกรรม สปก.จึงเข้าไปอบรมและส่งเสริมองค์ความรู้ เพื่อให้เกษตรกรได้ต่อยอดผลผลิตและแปรรูปสินค้า ให้มีความหลากหลาย มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น รวมทั้งสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการภาคการเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร จากโครงการสำคัญต่างๆ เช่น โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการพัฒนาเกษตรกรปลอดเปลือง และโครงการพัฒนาธุรกิจชุมชนเป็นต้น ซึ่งเมื่อเกษตรกรมีความเข้มแข็งในด้านการต่อยอดผลผลิต และแปรรูปสินค้าแล้ว สปก.ยังคงเข้าไปส่งเสริมด้านการตลาด ทั้งการจัดกิจกรรมออกร้านในโอกาสสำคัญต่างๆ เพื่อจำหน่ายสินค้า การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ จำหน่ายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายที่มากขึ้น ต่อจากนี้ไป เราจะมุ่งไปสู่ก้าวใหม่ของสปก.กับรูปแบบ ALRO Next Step คือการขับเคลื่อนภารกิจงานหลักด้วยระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และข้อมูลจากองค์กรภาคีเครือข่าย ในการวางแผนการบริหารจัดการ และปฏิบัติงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้อย่างแม่นยำ สปกจะยังคงยึดมั่น และดำเนินการตามภารกิจการจัดที่ดิน การพัฒนาและต่อยอดอาชีพ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่แน่นอน สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ เพราะความสุขของเกษตรกร คือหัวใจสำคัญของการดำเนินงานของเราชาวสปก เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างมีความสุขกับ ALRO Next Step